ครับสวัสดีครับ นะครับวันนี้มาพบกับช่องทอป เพชรเกษมนะครับนะ วันนี้นะครับได้นำเหรียญรุ่นสองนะหลวงพ่อสุดนะครับปีศูนย์เจ็ดนะครับนะมาแนะนำนะวิธีการดูง่ายๆนะครับนะ นะครับเป็นบล็อกบางนะเนื้อทองแดงรมดำนะครับนะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับนะ วันนี้ผมมีมาหลายเหรียญนะครับนี่นะครับ นะรุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันหลายเนื้อนะครับนะเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับนะนี่นะครับ นะครับวิธีการดูนะนะอย่างที่หนึ่งเนี่ยต้องจดจำนะพิมพ์นะพิมพ์ก็คือใบหน้านะจดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับนะจดจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ นี่นะครับจำใบหน้าแม่นๆนะครับ นะในใบหน้าก็นะครับสังเกตดวงตานะการแกะนะจะต้องมีความคมนะครับเห็นไหมครับนะมีความคมนะครับแบบนี้นะครับนี่ จดจำให้แม่นๆเลยนะครับนี่นะครับ นะจุดที่สองนะครับนะให้จดจำรายละเอียดพระนะครับรายละเอียดนะครับนะคือเส้นต่างๆนะที่เกิดบน ตัวเหรียญพระนะครับนี่นะพยายามจำเส้นด้านซ้ายมือนะครับนะเส้นนี้นะจะมีความคมมากนะครับตั้งแต่ขอบนะ นะนี่ครับ ดูนะเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับจะมีความคมมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ คมมากเลยนะครับนี่เส้นนี้นะครับจะมีหลายเส้นนะครับนะแต่ให้จำเส้นนี้นะครับโดยรวมนะครับนะ นี่นะครับฝั่งซ้ายมือนะเส้นนี้คมๆนะครับนะ นะครับแล้วด้านขวามือนะครับนะเส้นนะวิ่งเป็นเส้นสายฝนนะครับ นี่นะครับจะหลายๆเส้นเยอะๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ คล้ายๆตารางนะครับนะยิ่งมีเส้นพวกนี้นะครับยิ่งดูง่ายพิจารณาง่ายนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรมดำจะบางๆนะครับนะรมดำจะบางๆนะครับนะนี่นะจุดที่สองนะครับ นะจุดที่สามนะครับจุดที่สาม นะครับให้ดูกระแสเหรียญนะครับนะนะนะตรงคำว่าสุนทรนะครับนะ นะครับนี่นะตรงคำว่าสุนทรและวัดกาหลงนะครับนะ จะมีเส้นกระแสเหรียญนะจะวิ่งหนักๆนะครับนี่นะเห็นไหมครับดูครับนี่นะครับนี่นะจุดนี้นะครับนะจุดนี้นะครับ จะวิ่งเยอะมากนะครับจะวิ่งเยอะมากนะครับบริเวณนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับจุดนี้ นะครับด้านหน้านะให้สังเกตประมาณนี้นะครับนะแล้วมาพลิกหลังนะครับพลิกหลังนะครับ นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ ด้านหลังเนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับจะมีการตะไบขอบทิ้งนะครับนะตะไบขอบหูเจาะนะครับรอยปิ้นต่างๆเนี่ยทิ้ง นะครับบางเหรียญไม่ตะไบก็มีนะครับยิ่ง ถ้ามีการตะไบออกนะยิ่งทำให้เราดูง่ายนะครับนะยิ่งให้เราดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับดูครับ นี่ครับหูเจาะนะครับร่องรอยการตะไบทิ้งนะครับจำเบอร์ตะไบให้ได้นะเบอร์ตะไบจะเล็กๆนะครับตะไบขอบทิ้งนะครับ ก็จะมีร่องรอยการเก็บตะไบนะครับนี่นะครับนี่นะจุดสังเกตนะครับเห็นไหมครับ ยิ่งพิจารณาง่ายเลยนะครับยิ่งมีพิจารณาง่ายนะครับนี่ แล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นผดนะครับจะเป็นผดนะเม็ดผดเล็กๆนะนะครับ ตามตัวเหรียญนะครับเห็นไหมครับอักขระยันต์นะจะต้องมีความคมนะมีผดเห็นไหมครับ เป็นจุดสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับนะนี่นะครับสังเกตจุดนี้นะครับ นะครับแล้วก็ให้สังเกตนะครับรอย ปีกพระนะครับจะเหลือเยอะนะครับรอยปีกพระนะครับนะ นะครับรอยปีกพระจะเหลือเยอะนะครับนะจะเหลือเยอะเห็นไหมครับนะ รอยปีกพระจะเหลือเยอะนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ นะเป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับเห็นไหมครับด้านหลังส่องประมาณนี้นะครับ นะครับแล้วก็ นี่ขอบข้างนะครับนะนี่นะครับให้จำลักษณะนะ เหรียญรุ่นสองนะขอบข้างเนี่ยนะครับนะ นะจะเกยเป็นขอบสองชั้นแบบนี้นะครับนะนี่นะครับ นะส่วนมากเนี่ยนะมันขอบเนี่ยนะจะเป็นการถอดพระถ้าส่วนใหญ่คือพวกพระเก๊เนี่ยจะขึ้นนะครับแต่องค์นี้นะครับจุดรุ่นสองเนี่ยให้ดูได้เลยนะครับนะจะต้องมีแบบนี้นะครับนะขอบเกยนะครับ นี่นะครับขอบเกยจะเป็นคล้ายๆขอบสองชั้นแบบนี้เห็นไหมครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับสองขั้นแบบนี้นะครับยิ่งมีก็ยิ่งพิจารณาง่ายนะครับนะนี่นะครับขอบตัดโดยรวมนะครับ นะครับแล้วก็มาจำจุดดูจุดจ่ายตังค์นะครับนะของเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ในช่วง เจ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับนะครับเกือบแปดนาฬิกานะครับนะจะมีตัวตัดหนึ่งตัวนะครับนะที่ นูนออกมานะครับอย่างชัดเจนนะครับนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ตัวตัดหนึ่งตัวนะครับนะนี่นะครับเห็นไหมครับนี่เกยออกมาอย่างชัดเจนนะผมส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่นะครับนี่ นะอย่างชัดเจนนะตรงนี้นะครับนี่เกยออกมานะครับก็ ให้จดจำกันนะครับพระก็ตัดปีสองพันห้าร้อยพื้นฐานนะครับนะตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ให้ดูนะครับนะคอหูเหรียญนะครับนะหรือหูเหรียญนั่นเองนะครับ นะครับด้านขวามือเนี่ยนะครับนะ เนื้อนะครับของของหูเหรียญเนี่ยนะครับจะเหลือเยอะนะครับในมุมบนเนี่ยนะจะเป็นเหมือนขั้นบันไดนะครับนะนี่เห็นไหมครับ นะจะเหลือเยอะมากนะครับจะเหลือเยอะนะมีน้อยมีมากก็ต้องมีนะครับมีน้อยมีมากก็ต้องมีเห็นไหมครับนะเนื้อเห็นไหมครับจะเหลือเยอะทุกเหรียญเลยเห็นไหมครับนี่ เป็นจุดดูจุดสังเกตได้นะครับนี่นะนี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะครับ นี่ยิ่งมีพิจารณาง่ายนะครับนะนี่เห็นไหมครับ นี่ ดูครับดูง่ายเลยนะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับนี่จะเป็น เนื้อเงินก็ใช้วิธีการดูแบบนี้นะครับนะนี่นะครับ นี่ดูหลายๆเหรียญก็จะมีรอยตะไบทิ้งนะครับตาม เห็นนะครับตามขอบพระหูเจาะพระนะบางเหรียญก็ไม่มีตะไบทิ้งนะก็มีนะครับนะก็ให้ดูโดยรวมเป็นพื้นฐานนะครับ นะลักษณะเหรียญให้ดูโดยรวมเป็นพื้นฐานนะครับก็ นะจะดูประมาณนี้นะครับนะดูประมาณนี้นะครับมีจุดที่ผมบอกนะสามารถ ซื้อขายได้นะครับซื้อขายได้เลยนะครับนะซื้อขายได้เลยนะครับ นะครับนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นสองนะปีศูนย์เจ็ดนะบล็อกบางนะครับบล็อกบางเนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับนะเทคนิคง่ายๆนะครับนะเทคนิคง่ายๆเลยนะครับนะ นะครับ นะครับถ้าใครมีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อเนื้อทองคำนะครับหรือเนื้อทองแดงนะครับเรายินดีรับเช่านะครับนะ เนื้อทองแดงเนี่ยนะครับราคาหลักหลายๆพันบาทถึงหลักหมื่นขึ้นอยู่ที่ความสวยนะครับนะแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนะผมรับเช่าหลักหลายๆหมื่นบาทถึงหลักแสนขึ้นอยู่ที่ความสวยนะครับเนื้อทองคำเนี่ย นะหลักหลายๆแสนบาทนะครับนะใครมีนะครับสามารถส่งรูปหาเราทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์ให้นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับนะช่อง YouTube ทอปเพชรเกษมนะครับนะ นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ